สวัสดีครับ ครับผมบาเดเกษตรกรสี่ขานะครับ ครับวันนี้วันที่ 5 มิถุนายนนะครับ วันอาทิตย์ที่ 5 มิถุนายน 2565 นะครับ ก็เดินมาล่อดูลูกทุเรียนนะครับผม วันนี้จะพยายามถ่ายคลิปทุกต้นนะครับ เก็บไว้นะครับ ครับต้นนี้เป็นต้นที่2นะครับ มีอยู่1ลูกนะครับต้นนี้นะครับนี่ครับผม ดูภูดูใบ ดูกิ่งนะครับ ดูยอด นี่ครับ ต้นนี้ เป็นเยอะแต่ว่าเหลืออยู่แค่1ลูกนะครับสำหรับต้นนี้ ข้างล่างไม่มีนะครับโล่งนะครับ ครับแล้วก็ เดี๋ยวผมพาไปดูต้นที่3ต่อนะครับผมสำหรับต้นนี้ ให้ดูเท่านี้ก่อนนะครับ ทำคลิปสั้นๆนะครับดูง่ายๆจะได้ไม่เบื่อนะครับ อัปเดตให้ชมกัน นะครับ ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาชมนะครับขอบคุณที่ติดตาม ท่านที่มาชมใหม่อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ